สบายดีพี่ๆทุกคนเนาะ มื้อนี้เพชรก็สิพาทุกคนไป ห้างแกลบเอาหนูเนาะว่า ตอนนี้ก็ฮอดบอนห้างแกลบแล้วเด้อเนาะทงทงนาเนาะอยู่ในทงนา ว่ามันสิได้จักโตเนาะแกลบก็บ่หลายเนาะแกลบก็สิบ สิบปลายดางเนาะสิบปลายลางเด้อเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าติดตามเบิ่งเนาะว่ามันสิได้จักโตเนาะ สิได้หรือบ่ได้เนาะไปเบิ่งนำกันตอนเช้าเด้อเนาะอันนี้ก็กำลังจะไปห้างเนาะ กำลังห้าก็มาฮอดเนาะห้าก็มาฮอดบอลสิ ใส่แกลบเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปติดตามเบิ่งนำกันเลยเนาะ แล้วก็ได้หรือบ่ได้อะไปเบิ่งตอนเช้าเด้อเนาะ ล่างทำอิฐเนาะ หากินแบบพอเพียงเนาะ อยู่กับธรรมชาติเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ นี่เนาะ ห่างก็เด้อ นี่ใส่ปะนี่เนาะมื้ออื่นเช้าไปยามเด้อ อุ้ย โอ้ยย่านมันลั่นใส่มือเนาะ นี่เนาะ ลางที่สองเด้อเนาะ เนาะลางที่สามเนาะ พี่น้องเอ้ยลางที่สาม นี่ อืมลางที่สาม มัดก่อนแป๊บนึง นี่ แบบนี้เลย เนาะ การใส่แกลบเราก็ได้สิ้นสุดลงเนาะได้จบลงแล้วเด้อเนาะแกลบก็ใส่เบิดแล้วเนาะ ไปพอกันมื้ออื่นเช้าเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ ว่ามันสิ ได้ส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งมื้ออื่นเช้าเด้อเนาะ นี่ก็บ๊ายบายเนาะ มื้ออื่นมาพอกันตอนเช้าอีกเด้อเนาะพี่ทุกคนเนาะ ใส่แกลบแล้วแล้วก็สิเมื่อแล้วนี่เนาะ พอกันมื้ออื่นเช้าเด้อเนาะเนาะพี่ทุกคนเนาะ
สบายดีตอนเช้าเด้อ
นี่ก็ฮอดยามฮอดพยายามแกลบแล้วเด้อเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะตัวแกลบใส่วันเนาะ ว่ามันสิได้บ่เนาะไปมิดบ่ลั่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นเนาะ ล่างมิดบ่ลั่นแล้ว นี่ สองก็บ่ลั่นอีกนี่โอ้ยเซ็ง เนาะล่างที่สองก็บ่ลั่นนี่ โอ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง สามก็ ห่างอยู่คือเก่าเนาะพี่น้องเอ้ยเอ้ย บ่มีหนูบ่เนาะเนาะ สามล่างแล้วเนาะ บ่ลั่นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม สี่ล่างเลยเนาะพี่น้องบ่ได้จักโตเนาะบ่ลั่นเลยเนาะ เซ็กชามก็อ้าอยู่เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ล่างที่สามก็โอ้มันกินเนาะมันกินเหยื่อเด้อนี่เนาะ เห็นเนาะ แต่มันบ่ลั่นเนาะ มีแนวกินเหยื่อเนาะแต่มันบ่ลั่นเด้อพี่ทุกคนอ้าปากจุงป่องอยู่เนาะพี่ทุกคนเอ้ยเนาะ เบื่อเด้เนาะ อันนี้ก็บ่ลั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเบื่อเด้ บ่ได้จักโตแล้วบ่จักนี่ นี่ก็บ่ลั่นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ลั่นเนาะเห็นบ่แกลบ ห่างคือเก่า ดึงเอารถเนาะ อ่าอยู่พี่น้องเอ้ย เบิดเลยแกลบก็ได้เนาะยังบ่ทันได้ จักโตนี่นะพี่น้องเอ้ยยังบ่ตายอยู่นี่ เห็นบ่ยังบ่ตายนี่ โอ้ my god เห็นบ่นี่ ยังบ่ตาย <laughs> มันกัดหมดแล้วนี่ แกลบมันยังมันกัดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยยังบ่ตายเนาะนี่ นี่เนาะหนูเนาะ มาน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 โตด่างสุดท้ายเลยนี่เบิ่งมันกัดมนเต็มมุนตุ้ยเนาะ โอ้โหตัวสุดท้ายนี่มานเนาะ โอ้ยดีใจดีใจ แกลบสิบสองด่างได้หนูโตหนึ่งเด้อพี่ทุกคนเนาะ ยังบ่ตายใช่เนาะเมื่อกี้เนาะข่าวเด้อเนาะ สิบสองด่างได้หนูตัวหนึ่งเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่ก็ดีใจเนาะพอได้กินแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะขอบใจหลายเด้อ ที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบเนาะขอบใจหลายเนาะบ๊ายบายเนาะ บ๊ายบายเด้อเนาะ